ศาลาดินครับ ป้ายอยู่รถไฟศาลาดิน ก็ยังไม่เสร็จสิ้นดีครับ ฝั่งนี้ก็มีอีกด้านหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็สถานีหนองบัวลายครับ <laughs> ผมอ่านผิดเป็นหนองวัวลายป่ะ ในคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยครับ ถ่ายเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกสอง สองศูนย์หนึ่งเก้าครับ ศาลาดิน นี่ป้ายอยู่รถไฟเดิมครับ กระจุมกระจิมน่ารัก ศาลาดิน